เรื่องของการงานสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์ค่อนข้างดี กลางสัปดาห์อาจมีปัญหาวุ่นวาย งานยังไม่เสร็จตามที่กำหนด และมีเกณฑ์เดินทางทั้งใกล้และไกล เป็นการเดินทางที่รีบร้อนเร่งรัด นอกเหนือแผนนะครับ ระมัดระวังเรื่องศัตรู เรื่องคนนินทาให้ร้าย เรื่องการโอนเงินต้องรอบคอบ การลงทุนที่มีความเสี่ยงอย่าลงทุนนะครับ สัปดาห์นี้ไม่สู้ดีเท่าไหร่นัก ฐานดวงดีได้ไพ่เศรษฐีนี ท่านที่มีเงินแล้วอย่าให้ใครมาหลอกเอาเงินไปนะ แต่ท่านที่ยังไม่มีเงินและมีความหมุนเวียนต้องการเงินหมุนเวียนก็จะได้เงินเข้ามาทันจับจ่ายใช้สอย ความขยันจะมีมากขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ มีโอกาสได้พบเจอพรรคพวกเก่าๆ เพื่อนเก่าคนรักเก่า หรือหวนระลึกถึงอดีตเก่าๆ ก็เป็นไปได้นะครับ ความรักของคนมีคู่แล้วระวังการน้อยใจ งอนง้อกันหน่อยก็จะดีนะครับ อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันได้ คนโสดถ้าหมกมุ่นเรื่องความรัก อาจจะเจอคนที่ทำให้ช้ำใจ รักที่ไม่ดีคือรักแทรกรักซ้อนจะเสียชื่อเสียงหรือถูกจับได้ครับ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุบ้าง โดยเฉพาะในวันที่ 22 23 26 และ 27 นอกนั้นถือว่าดีครับ สีเหลืองทอง สีส้ม และสีแดงเป็นสีนำโชค เลขหน้าไพ่คือเลข 2 6 1 9